ทีนี้มาเข้าสู่ไทม์ไลน์สุดท้ายกันบ้างค่ะ ไม่อยากจะเรียกว่าไทม์ไลน์สุดท้าย เพราะจริงๆแล้วเป็นไทม์ไลน์ที่แต่ใฝ่ฝันนะ ว่าอยากจะไปให้ถึงในเร็ววัน แล้วก็อยากจะใช้ไทม์ไลน์นี้สักทีหนึ่ง นั่นก็คือการเตรียมตัว สำหรับการเข้าสู่วัยเกษียณค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องใครมากค่ะ เริ่มลดอายุเกษียณตัวเองลงมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนมองว่าโอ๊ย 60 เกษียณก็ได้ นี้ลดลงมา 57 ได้ไหม 57 คิดว่าอนาคตอาจจะลดอายุตัวเองลงมาอีกด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยากจะเริ่มต้นใช้ชีวิตเกษียณแบบที่แบบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็เงินพร้อมแล้วนั่นเอง เลยอยากจะขอคำแนะนำแล้วกันค่ะว่าจะเตรียมตัวอย่างไรดีคะสำหรับการเกษียณได้อย่างมีความสุขแบบพลังล้นเหลือ เอาเป็นว่าขออนุญาตข้อนี้เป็นทางพี่ลูกหมูก่อนละกัน เพราะนี่เป็นหนึ่งในไอดอลของหนูเลยค่ะ ที่น่าจะเกษียณสุขได้เลยทีเดียว เชิญพี่ลูกหมูค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ถ้าดูหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยลองทายว่าตอนนี้ลูกหมูอายุเท่าไหร่นะคะ แต่คงไม่มีเวลาแล้วนะคะ บอกเลยค่ะกำลังแซยิกอยู่พอดี ปีนี้ 60 ปีค่ะ บริบูรณ์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือเฮ้ยเราจะต้องเตรียมเพื่อการเกษียณ เพราะเราสถานะโสด ไม่มีใครดูแลแน่ๆ ต้องดูแลตัวเอง ก็จะบอกเคล็ดลับนะคะความอร่อยให้นะคะ ที่ลูกหมูจัดทำมาโดยตลอดช่วง 15 ปีนี้คือ 3 ต่อค่ะ 3 ต่อนะ ตอนแรกค่ะ เตรียมกายค่ะ กายใจนะคะ กายใจก็คือให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กินอาหารดี อากาศดีนอนให้พอ แล้วก็เดินออกกำลังกายวันละ 19,000 อันนี้ก็ปฏิบัติมาสักปีหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มแบบทำไม่สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้ปีหนึ่งก็ถือว่า 11,000 เมื่อวาน 16,000 นะคะทำให้ร่างกายดีหายใจแรง หัวใจเต้นแรงนะคะ ฝึกให้มันเต้นแรงๆบ่อย หัวใจจะได้ไม่อ่อนแอนะคะ อันนั้นคือดูร่างกายนะคะ แล้วก็ ตรงผมนี่ก็เปลี่ยนนะ เนื่องจากว่าเราต้องโกรกตลอด เราเจอสารเคมีตลอด เราก็โกรกเป็นครั้งสุดท้ายให้มันเป็นสีบรอนซ์เลยนะคะ หลังจากนั้นงอกมาได้ที่นะคะ สีเดียวกัน ลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ และดูใจนะคะ ใจก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราจะสุขได้ก็คือเราไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน แล้วก็วางนะคะ อยู่กับลมหายใจเรานะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อะไรจะเกิดเราปะทะแล้วก็แก้ อันนี้คือต่อที่1คือเตรียมกายและเตรียมใจค่ะ ต่อที่2เตรียมที่อยู่เมื่อแก่แล้วนะคะ เมื่อ60แล้ว เราต้องมีที่อยู่อาศัยที่ไม่เป็นหนี้นะคะ มีทางเดินสบายๆ มีแสงสว่างพร้อมอยู่บ้านชั้นเดียวได้สบายนะคะ เผื่อ เขาเรียกว่าเผื่อเราจะไปไหนเราจะไม่ต้องขึ้นบันไดหรือนอนชั้นล่างอะไรประมาณนั้นหรือประตูบานที่เคยแคบเปิดให้กว้างๆเผื่อจะต้องใช้รถเข็นหรือรถพยาบาลมาอันนี้เราก็ต้องเตรียมไว้ตอนนี้เลยนะคะเตรียมที่3คือเตรียมเงินค่ะเตรียมเงินอันนี้สำคัญนะคะ พี่ลูกหมูก็บอกว่าเฮ้ยเตรียมเงินจะเตรียมยังไงนะคะเราก็บอกว่างั้นใช้สูตรนี้เลยนะคะ4จอค่ะ4จอ4จอ4จัดเลยนะคะจัดด้านไหมคะจอที่1นะคะ จัด แหล่งที่มาของเงินณวันนี้เนี่ยไม่ว่า45คุณเริ่มคิดเลยสมมุติถ้าว่าคุณ60เนี่ยคุณจะมีเงินมากองเนี่ยเท่าไหร่แล้วมันมาจากแหล่งไหนเงินที่มาจากการเป็นก้อนเงินก้อนใหญ่มาเลยหรือเปล่าหรือมาเป็นรายเดือนอันนี้เราจะได้รู้ว่าในงบดุลของเราตอน60เราจะมีเงินเท่าไหร่โอเคกับลูกไหมคะจอแรกค่ะหาแหล่งเงินจอที่2นะคะจัดการใช้จ่ายค่ะอันนี้ก็ต้องบูรณาการมาตั้งแต่อายุ45นะคะถ้าเกิดใช้เดือนละ 50,000 แล้วบอกว่าปักเป้าจะใช้เดือนละ 15,000 นั้นเราต้องปฏิบัติตั้งแต่อายุ50เลยค่อยๆปรับการใช้จ่ายลงมาจาก 50,000 ลดลงมาเรื่อยๆเหลือ 15,000 ให้ได้ไม่งั้นจะไม่ว่าเฮ้ยเคยใช้มาตอนอายุ59 50,000 แต่พอ60ฉันเหลือ 15,000 ซึ่งตอบได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้อันนี้ลูกหมูก็ปฏิบัติมาสัก10 ปีได้นะคะก็อันนี้ก็สำเร็จคือการจัดการใช้จ่ายจอที่3ค่ะนะคะจัดการลงทุนเพื่อรักษาทรัพย์เงินที่เราดูแล้วว่าข้อที่1มันมีอยู่เท่าไหร่แล้วเราจะอยู่นานกี่ปีสมมุติอยู่ไป30ปีเอา30หารเลยแล้วพอไหมนะคะแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องการลงทุนเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเอาเฉพาะดอกเบี้ยไหมเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยมาเราอยากใช้เดือนละ 15,000 ปี 180,000 นะคะเอา 180,000 ตั้งหารเงินทั้งหมดที่ปีนะคะเราก็จะได้ผลตอบแทนว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ไปลงทุนที่ได้ผลตอบแทนตามโจทย์แล้วใช้เฉพาะดอกเบี้ยเขาเรียกว่าการลงทุนเพื่อรักษาทรัพย์ตรงนี้ให้อยู่รอดใช้แต่ดอกเบี้ยเอานะคะและข้อที่4นะคะจอที่4ค่ะจัดค่ารักษาพยาบาลนะคะถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าตัวเองร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ก็ไม่ต้องรักษาเนาะถ้าเป็นอีกได้คงยาวไปถึง90เลยแต่ถ้าโรคมนุษย์เนี่ยเราตอบได้หรอกว่าเราจะเป็นโรคไม่เป็นโรคนะคะเราก็ถามตัวเองอีกว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นโรคเราไม่สบายเนาะเราจะใช้สวัสดิการแห่งรัฐคือบัตรทองไหม ลองไปใช้ดูค่ะแค่ประกันสังคมแล้วกันค่ะไปหาหมอตั้งแต่ 5:00 แล้วรออาการรักษานะคะเจอหมอประมาณพบหน้าแค่ประมาณ5วินะคะ รับยาใช้เวลาประมาณตั้งแต่ 5:00 ยัน7เขาเรียกว่า1คือ 7 โมงตอนกลางคืนนะคะผลปรากฏว่าเรารับได้หรือเปล่ากับคุณภาพยาที่ให้ถ้ารับไม่ได้บอร์ดที่2ก็คือเฮ้ยเราอยากไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนนั่นคือสิ่งที่ต้องทำก็คือซื้อประกันสุขภาพไว้นะคะตอนที่คุณยังไม่ติดค่ะนะคะแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆจนคุณอายุมากๆแล้วก็ใช้สวัสดิการนั้นสิ่งที่ลูกหมูบอกว่าคุณจะต้องเตรียมนะคะ4จอค่ะ1ดูแหล่ง2ดูการใช้จ่าย3ดูการลงทุนเพื่อรักษาทรัพย์และ4ดูเรื่องการพยาบาลค่ะอันนี้เด็ดๆเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าฝากไว้กับ3ตอกับ4จอนั่นเองนะคะ สร้าง3ตอเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาตรวจเช็ค4จอไว้ให้ดีว่าเตรียมยังไงบ้าง อาจารย์ปิงล่ะคะสำหรับในวัยเกษียณ แหมจะบอกว่าจริงๆไม่ค่อยอยากถามทั้งพี่ลูกหมูกับอาจารย์ปิงเลยค่ะในเรื่องของวัยเกษียณเพราะทั้งคู่หน้าตานี่คือเปล่งปลั่งกว่าแต่อีกนะออร่าชัดมากเลยอันนี้ก็ต้องถามค่ะอาจารย์ปิงสอนคนมาเยอะด้วยนี่ก็คือเป็น
ค่ะ
หลายๆคนที่ CFP เนี่ย เรียนกับอาจารย์ปิงกับพี่ลูกหมูมาอย่างแน่นอนเลยถ้าใน part ของวัยเกษียณค่ะอาจารย์ปิงมีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับจะให้เกษียณอย่างมีความสุขค่ะ
ครับผม จริงๆเนี่ยครับจะเริ่มต้นเกษียณอย่างมีความสุขเราต้องขจัดความเข้าใจผิดในเรื่องของการวางแผนสำหรับวัยเกษียณไปกันก่อนนะครับว่า ทำไมคนจำนวนมากเนี่ยครับรวมถึงคนที่ฟังอยู่บางคนเนี่ยครับยังไม่ได้วางแผนสำหรับวัยเกษียณผมอยากจะให้เราย้อนกลับมาดูแล้วก็เปลี่ยนความเข้าใจผิดพวกนี้นิดนึงนะครับอันที่หนึ่งเรามักจะพบเลยครับว่าคนจำนวนมากที่เขายังไม่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการวางแผนวัยเกษียณเนี่ยเพราะพอไปถามเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าก็ เดี๋ยวค่อยวางแผนก็ได้ถามว่าทำไมเดี๋ยวค่อยวางแผนล่ะเขาบอกโอ้ยมันใช้เงินไม่เยอะหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้วอยู่ไม่นานบางที เรากำลังจะวางแผนเกษียณให้ครับเราก็จะถามว่าเอ๊ะคุณคิดว่าคุณจะกำหนดอายุขัยตัวเองประมาณสักเท่าไหร่ เราก็สอบถามถูกไหมครับในเรื่องของประวัติสุขภาพของตัวเขาเองประวัติสุขภาพบุคคลในครอบครัวถามในเรื่องของการใช้ชีวิตการออกกำลังกายโรคประจำตัวต่างๆเราก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะอายุขัยอย่างเนี้ยโอ้โหดูจากประวัติของบุคคลในครอบครัวแล้วน่าจะเกือบ90 100นึงนะเขาก็บอกว่าอุ้ยไม่หรอกอาจารย์เนี่ยพี่กะว่าเดี๋ยวพี่70พี่ก็ตายแล้วเดี๋ยวถ้าพี่ไม่ตายพี่กลั้นใจตายเองนี่มีพูดอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วหลายคนด้วยเพราะฉะนั้นเลยอยากให้
อืม
เราเปลี่ยนความเข้าใจผิดเปลี่ยน mindset ตรงนี้ก่อนว่าอันที่หนึ่งนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าการกลั้นใจตายเนี่ยครับมันเป็นไปไม่ได้โดยสัญชาตญาณของเราเนี่ยครับพอเราจะตายเนี่ยมันจะพยายามหายใจเฮือกสุดท้ายออกมาเพราะฉะนั้นไอ้กลั้นใจตายเนี่ยครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนอย่าไปคิดว่าวันนั้นเราจะกลั้นใจตาย แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยครับที่อยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือวันนี้นะครับอายุขัยของมนุษย์เราเนี่ยครับยืนยาวมากเลยถามว่ายืนยาวมากยังไงลองไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาเพิ่งมีรายงานออกมาเขาบอกว่าตอนนี้คนญี่ปุ่น ที่มีอายุเกินกว่า100เนี่ยครับ มีอยู่ประมาณเกือบ 100,000 คน เพราะฉะนั้นลองคิดดูสิครับว่าตอนนี้แค่ประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวเนี่ยครับมีคนอายุเกิน100เนี่ย100,000ละโดยประมาณเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะมานั่งบอกอุ้ยเดี๋ยวเรา70ก็ตาย80ก็ตายไม่แน่หรอกครับแล้วที่สำคัญก็คืออนาคตเนี่ยเราจะมีแต่อายุยืนยาวมากขึ้นอย่างวันนี้ครับผมเพิ่งฟังข่าวมาเนี่ยเขาบอกคนที่เป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคอัลไซเมอร์พวกนี้ครับเดี๋ยวนี้หมอเขาเริ่มพบแล้วบอกยาแก้ไอเนี่ยสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ ไปลองคิดดูสิครับสารพัดโรคเลยเดี๋ยวนี้มันรักษาได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดครับว่าโอ๊ยไม่ต้องใช้เงินเยอะเดี๋ยวเราก็ตายเดี๋ยวค่อยวางแผนก็ได้เพราะมันจะไม่เป็นความจริงครับเพราะฉะนั้นที่2พอเราไม่ได้อยู่แค่แป๊บเดียวหลังเกษียณแล้วบางคนเนี่ยอาจจะอยู่เกือบ100เนี่ย คำถามก็คือว่าคุณจะมาวางแผนเก็บเงินตอนอายุสัก50กว่าๆบอกได้เลยครับว่าอาจจะไม่ทันแล้วกลต.เขาเคยทำงานวิจัยไว้ชิ้นหนึ่งครับบอกว่าถ้าคุณยังไม่เคยวางแผนอะไรมาเลยเนี่ยรอจนอายุ50เนี่ยครับค่อยมาวางแผนต่อให้เอาเงินไปลงทุนในหุ้นแล้วได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% เนี่ยครับแล้วคุณลงทุนอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนเป็นระยะเวลา10ปีประมาณ 51% ของเงินเดือน คุณยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายวัยเกษียณขั้นต่ำเลยที่เราอยากจะมีเงินใช้สักครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับไม่ว่าจะวางแผนแล้วหรือยังไม่วางแผนให้ความสำคัญในเรื่องการวางแผนวัยเกษียณมากขึ้นอย่ารอให้ใกล้ๆเกษียณตอนนั้นอาจจะไม่ทันครับอันที่สาม
ค่ะ
หลายคนชอบบอกอีกครับบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่ทันเรามีลูกหลานมาดูแลคำพูดนี้จริงๆแล้วอยากให้ลองกลับไปถามตัวเองจริงๆว่าเรามั่นใจไหมว่าอันที่หนึ่งเราจะมีลูกหลานมาดูแลจริงเพราะตอนนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่า ประเทศไทยเราเนี่ยครับเริ่มเป็นสังคมผู้สูงวัยคนเริ่มแต่งงานช้าลงแต่งงานช้าลงมีลูกช้าลงบางครอบครัวไม่มีลูกบางคนไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้นอันที่เราคิดว่าเราจะมีลูกหลานมาดูแลเนี่ยครับบางทีเราอาจจะไม่ได้มีลูกหลานมาดูแลแล้วที่สำคัญเคยมีครั้งหนึ่งครับผมไปทานอาหารกับเพื่อนเพื่อนถามว่าเอ้ยทำไมผมไม่แต่งงานสักทีนึงเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้ถูกไหมครับผมก็ถามเพื่อนกลับไปคำนึงครับว่าเขาเนี่ยมีลูก2คนแล้วผมถามเขาว่าแล้วเขามั่นใจไหมว่าตอนที่เขาเกษียณลูก2คนของเขาเนี่ยครับจะเลี้ยงดูเขาจริงจะเลี้ยงดูเขาได้อย่างที่เขาต้องการ เพื่อนผมก็อึ้งไปเลยครับผมก็บอกว่าผมก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกก็ได้แต่ผมต้องรู้จักวางแผนถูกไหมครับต้องรู้จักเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ดูแลตัวเอง อย่างนี้ครับเราจะได้ไม่ต้องมาคาดหวังว่าจะมีใครมาเลี้ยงเราเพราะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ลูกไม่ใช่กองทุนลูกไม่ใช่หุ้นเพราะฉะนั้นเราอยากให้คาดหวังว่าลูกจะเป็นกองทุนรวมจะเป็นหุ้นที่ให้เงินปันผลเราเอาไว้ใช้ตอนเกษียณถ้าอยากจะมีลูกลูกต้องเป็นของขวัญที่เราจะดูแลเขาให้เติบใหญ่ขึ้นมาแบ่งปันความสวยงามของโลกนี้ด้วยกัน และที่สำคัญอันสุดท้ายครับบางคนบอกไม่เป็นไรไม่มีลูกหลานมาดูแลเดี๋ยวรัฐเข้ามาดูแล ผมถามว่ารัฐเข้ามาดูแลเนี่ยครับปัจจุบันนี้ รัฐบอกว่าอายุ 60 ให้ 600 70 ให้ 700 80 ให้ 800 ครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายถ้าเราอยู่ได้จนถึง 90 เอานะปัจจุบันเนี้ยรัฐดูแลบอกว่าให้ 1,000 สำหรับคนที่ไม่มีแหล่งเงินสำหรับวัยเกษียณอื่นๆเนี่ยคำถามก็คือว่า 600 700 800 หรือว่า 1,000 จะเพียงพอต่อการใช้จ่ายจริงหรือเปล่า แต่ข้อมูลสถิติที่น่าตกใจอีกนิดนึงนะครับปัจจุบันนี้เราพบว่าสำนักงานสถิติเนี่ยครับเขาไปสำรวจมาเขาบอกว่าเรามีคนแก่ที่เกษียณแล้วอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยครับประมาณ 20% ที่รายได้หลักของเขามาจากเบี้ยยังชีพคนชรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็น 20% นั้นที่ต้องพึ่งพารายได้แค่ 600 700 800 หรือว่า 1,000 เราต้องรู้จักวางแผนการเงินสำหรับตัวเองเราต้องวางแผนสำหรับวัยเกษียณเพื่อให้ปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราเนี่ยครับมันเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของเราเองแต่ตั้งต้นวันนี้ถามตัวเองก่อนนะครับว่าคุณอยากจะมีปาฏิหาริย์อะไรบ้างในชีวิตคุณอยากจะมีความฝันอะไรบ้าง ลงมือทำความฝันของเราให้เป็นความจริงด้วยมือของเราเองครับด้วยการวางแผนการเงินผมว่าอันนี้แหละครับเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นได้จริงบนโลกนี้ครับ
ค่ะก็เสริมอาจารย์ปิงนิดนึงเมื่อกี้มีผู้ชมทางบ้านสนใจในประเด็นเรื่องเงินก้อนทั้งก้อนกับเงินรายเดือน ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ คืออย่างนี้ถ้าเมื่อกี้อาจารย์ปิงบอกแล้วว่าเราต้องมีตัวเลขตอน60อะว่าเท่าไหร่ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่พอสมมุติเราตีสัก 10,000 แล้วจะอยู่90 10,000 ปีหนึ่งก็ 120,000 10 ปีก็ 1,200,000 ฉะนั้น ชุดใหญ่ไฟกระพริบ10 ปี3หนก็ 3.6 ล้าน เนาะเราตีซะ4 ล้านแล้วกันเอาเงินเฟ้อไปด้วยเรารู้แล้วว่าถ้า60เราต้องมีเงิน4 ล้านเราก็กลับไปดูว่าตอน60เราจะมีเงินก้อนอะไรบ้างถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะเป็น Provident Fund นะคือจ่ายตอน60หรือถ้าเราซื้อ LTF ของเดิมหรือ RMF หรือ SSF ไว้ก็60ก็มานะคะ เราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะตอน60เกษียณจะให้ชดเชยตามกฎหมายกับเราอีกอันนี้ก็เงินก้อนหรือเราซื้อประกันแบบสะสมทรัพย์ครบ60พอดีก็เงินก้อนนะคะแล้วก็หรือไม่ขายของเก่าที่เรามีอยู่ที่บ้านก็เงินก้อนแล้วเราดูว่าเอ้ยเราต้องการ4 ล้านสมมุติเงินก้อนทั้งหมดเนี่ยได้มาประมาณ4 ล้านพอดีแสดงว่าเรารอด นะคะเรารอดในสิ่งที่เราอยากได้แต่เราอย่าลืมนะเราจะมีเงินรายเดือนอีกเราจ่ายประกันสังคมเขาบอกว่าเรามีเบี้ยบำนาญเราจ่ายมานานมากพอเกษียณเราจะอาจจะได้เดือนละ 3,500 แล้วก็รัฐให้อีกประมาณ600ก็ ตีซะว่าประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะแต่เราใช้เดือนละหมื่นแสดงว่าเราใช้เงินจากเงินก้อนเนี่ยแค่เดือนละไม่ถึง 5,000 บาทอันนี้คือเป็นโจทย์ที่ลองกลับไปคิดดูว่าเฮ้ยข้อที่1เราจะต้องเตรียมเงินเกษียณเท่าไหร่2ตอน60เราจะได้เงินก้อนใหญ่ๆก้อนเนี้ยมาเท่าไหร่และเงินรายเดือนเท่าไหร่แล้วลองจัดสรรดูว่า เราจะทำยังไงให้เหลือใช้ถ้าเราลงทุนไม่เป็นนะคะก็ไม่ต้องลงทุนนะคะพยายามใช้ให้น้อยใช้สอยประหยัดแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วศึกษาบัตรทองเอาไว้ ให้อย่างแบบถ่องแท้เลยนะคะว่าเฮ้ยฟอกไตมีไหมรักษามะเร็งมีไหมรักษาโรงพยาบาลไหนสวัสดิการแห่งรัฐเข้ายังไงอันนี้เราใช้บริการเต็มที่เพราะว่าถือว่าเป็นของประชาชนคนไทยล้วนๆค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้พอฟังทั้งสองท่านพูดอะค่ะมันทำให้เห็นจริงๆนะคะว่าเรื่องราวของการวางแผนการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับคำปรึกษาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีแผนการเงินเป็นของตัวเองไม่ควรจะต้องมีใครไปซ้ำใครด้วยนะคะซึ่งนี่แหละเป็นที่มาที่เราเห็นเลยว่าทางสมาคมนักวางแผนการเงินนะคะพยายามให้ความรู้ความเข้าใจตรงนี้กับทุกคนมาโดยตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางพี่ลูกหมูอาจารย์ปีนหรือแขกท่านอื่นๆที่เคยมาอยู่ในรายการนะคะทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดนะคะว่ามันควรทำตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละเพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของแต่ละคนที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่ไทม์ไลน์เริ่มต้น first jobber เป็นนางแบกนายแบกแล้วก็จนถึงเวลาใกล้เกษียณอย่างมีความสุขค่ะแล้วก็มันทำให้เราเห็นจริงๆนะคะว่าภาพของคนหนึ่งคนในชีวิตเนี่ยถ้าวางแผนจัดการดีๆมันสามารถเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้อยู่ตลอดเวลา